ตอนที่สอง วิธีเลือกชีสสำหรับคนทานคีโต อย่างที่ได้กล่าวไว้ในตอนที่แล้วนะครับถึงวิธีการเลือกชีสสำหรับสายคีโต นั่นก็คือ หนึ่ง เลือกชีสที่ทำมาจากนม ชีสทั่วไปก็จะประกอบไปด้วยนม แบคทีเรียที่ดี เอนไซม์เรนเนต แล้วก็เกลือครับ สอง เลี่ยงชีสที่ผ่านกระบวนการแปรรูปหรือ processed cheese สาม เลี่ยงชีสที่มีส่วนผสมของน้ำมันพืช สี่ เลี่ยงชีสที่ทำมาจากนมพร่องมันเนย หรือชีสที่ลดไขมันลงครับ ห้า เลี่ยงชีสขูดหรือชีสผง คลิปนี้ Healthy โฟร์ เราจะนำวิธีเหล่านี้ไปเลือกชีสแต่ละตัวกันครับ เริ่มกันที่ Mozzarella cheese ชีสตัวนี้ก็จะมีความยืดหยุ่นสูง มีเนื้อหนึบๆ มักจะใช้โรยหน้าพิซซ่า หรือว่าทานกับเนื้อสัตว์ ทานกับสลัดก็ได้ครับ ใครที่ชอบชีสยืดๆ ก็ต้อง Mozzarella cheese ตัวนี้เลยครับ ตัวแรก Mozzarella cheese ของโฮเลกาครับ มาเลือกกันเลย ก่อนอื่นเลยเนี่ย หนึ่ง เราก็ดูที่ลักษณะภายนอกของชีสก่อนครับ ว่าเป็นชีสขูดหรือชีสผงหรือเปล่า อันนี้เป็นชีสก้อน ข้อแรกผ่านครับ สอง เราก็มาดูที่ชื่อของชีสครับว่าเป็น processed cheese หรือเปล่า
เพราะถ้าเป็น processed cheese เนี่ยก็จะมีคำว่า processed cheese เขียนที่ชื่อเลยครับ
แบบนี้ครับ อ่าแต่อันนี้เขียนว่า Mozzarella cheese เนยแข็งชนิด name cheese ผ่านครับ ไม่ใช่ processed cheese คำว่า name cheese ก็คือชื่อเฉพาะของชีสนะครับ อย่าง Mozzarella เนี่ยก็เป็นชื่อเฉพาะของชีสจากประเทศอิตาลีครับ
ผลิตด้วยกรรมวิธีเฉพาะของประเทศเขาเองเลย
แบบนี้ครับ
จากนั้นเราก็มาดูที่ส่วนผสมครับ
สามอ่าใช้นมงัว เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผ่านครับ สี่ ไม่ใช่นมพร่องมันเนย ผ่านครับ เพราะถ้าเป็นนมพร่องมันเนย ตรงส่วนประกอบเขาก็จะเขียนไว้เลยว่าใช้นมพร่องมันเนยทำนะ นมขัดมันเนย หรือ skim milk ครับ ส่วนผสมก็มีเกลือ เรนเนต ไอ เอ็น เอส สองเจ็ดศูนย์ ก็คือกรดแลคติกนะครับ ทานได้ครับ ไอ เอ็น เอส ห้าศูนย์เก้า ตัวนี้จะพบได้ในชีสทั่วไปเลยครับ มันก็คือแคลเซียมคลอไรด์เป็นเกลือชนิดหนึ่งครับ ซึ่งเกลือตัวนี้จะช่วยเร่งการทำงานของเอนไซม์เรนเนตในชีสทำให้ชีสจับตัวกันเป็นก้อนได้ดีขึ้นครับ
ห้า ไม่มีส่วนผสมของน้ำมันพืชผ่านครับ สายคีโตทานได้ครับ วิธีเลือกก็จะประมาณนี้นะครับ
ตัวแรกก็จะอธิบายเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวตัวต่อไปเราจะดูกันแบบไวๆเลยครับ ต่อมาเป็น Mozzarella cheese ของโฮเลกาเหมือนกันครับ แต่ว่าผลิตกันคนละที่นะครับ อย่างแรกเป็นชีสก้อนผ่านครับ ดูชื่อไม่ใช่ processed cheese ผ่าน ใช้นมงัว เก้าสิบแปดจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่าน ไม่ใช่นมพร่องมันเนย ผ่าน มีเกลือเรนเนตแบคทีเรียที่ดีและน้ำ ไม่มีส่วนผสมของน้ำมันพืช ผ่าน สายคีโตทานได้ครับ Mozzarella cheese ของเอ็มบลอง ใช้นมโค เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีเกลือแบคทีเรียที่ดี ทานได้ครับ Shredded Mozzarella cheese ของเอ็มบอง ตัวนี้ก็เป็นชีสขูดนะครับ ก็ให้เราเลี่ยงครับ เพราะว่าชีสขูดเนี่ยจะมีการผสมแป้งลงไปด้วยเพื่อไม่ให้ชีสติดกันครับ พอดูที่ส่วนผสมเนี่ยก็จะเห็นว่ามีแป้งมันสำปะหลังผสมอยู่ด้วยครับ ต่อมา Parmesan cheese อันนี้เป็นชีสที่มีกลิ่นแรง มีรสชาติเค็มมัน นิยมเอาไปทำซีซ่าสลัด หรือทานกับสปาเกตตี้ก็ได้ครับ ตัวแรก Parmesan cheese ของเบจิโอโซอ่ะเป็นชีสก้อน all natural ไม่ใช่ processed cheese พลิกไปดูที่ส่วนประกอบก็จะเห็นว่าทำมาจากนม เกลือ แล้วก็เอนไซม์ทานได้ครับ แถมอุดมไปด้วยไขมันดีและโอเมก้าสามด้วยครับ เพราะว่างัวที่เขาเลี้ยงเนี่ยก็ปล่อยให้กินหญ้าตามธรรมชาตินะครับ Grated Parmesan cheese ของ Schreiber คำว่า Grated ก็คือชีสผงนะครับ เราก็เลี่ยงครับ Shredded Parmesan cheese ของ M Blanc มีคำว่า Shredded เราก็เลี่ยงครับ เพราะว่าเป็นชีสขูด Parmesan cheese ของเซลโลทำจากนมวัวที่ผ่านการฆ่าเชื้อ ใช้แบคทีเรียหมักชีส มีเกลือ เอนไซม์ แล้วก็นาต้าไมซินฮะ ตัวนี้ก็คือยาต้านรานะครับ ทานได้ครับ Gouda cheese เป็นชีสที่ทำมาจากนมงัว
โดยผิวของเขาเนี่ยจะมีสีเหลืองจากขี้ผึ้งครับ กลิ่นหอมคล้ายถั่ว
มีรสชาติเค็มปนหวาน
นิยมทานเปล่าๆหรือทานกับไวน์ครับ
Gouda cheese ของฟิโก้ดูชื่อเป็น name cheese ไม่ใช่ processed cheese ทำมาจากนมที่ผ่านการฆ่าเชื้อ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีเกลือ rennet
แล้วก็สีสังเคราะห์ ไอ เอ็น เอส หนึ่งหกศูนย์ เอ ไอ ตัวนี้ก็คือแคโรทีนนะครับ เป็นสีผสมอาหารจากธรรมชาติ สามารถพบได้ในแครอทหรือมะเขือเทศนั่นเองครับ แบบนี้ทานได้ครับ
Gouda cheese slice ของ M Blanc ตัวนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นชีสแผ่นนะฮะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ processed cheese นะครับ เพราะว่าเขาตัดมาจากชีสก้อน ในเว็บไซต์ของ M Blanc เนี่ยจะมีข้อมูลเกี่ยวกับชีสสไลด์บอกไว้ด้วยนะครับว่าตัดมาจากชีสก้อนนะ ดูที่ส่วนผสมก็จะเห็นว่ามีนม เกลือ แบคทีเรียที่ดี แบบนี้ทานได้ครับ
Edam cheese Edam cheese เป็นชีสที่มีวิธีการทำคล้ายกับ Gouda cheese นะครับ ต่างกันที่ Edam cheese เนี่ยจะใช้นมพร่องมันเนยในขั้นตอนการทำด้วย ทำให้ Edam cheese มีเนื้อที่แห้งและกลิ่นที่เบากว่า Gouda cheese นั่นเองครับ สามารถทานเล่นๆได้เลย หรือจะเอาไปทำซุปโรยหน้าอาหารก็ได้ครับ ถึงแม้ว่า Edam cheese จะใช้นมพร่องมันเนยในการทำด้วยนะครับ แต่ว่าปริมาณคาร์โบไฮเดรตก็ยังต่ำอยู่ดีครับ ฉะนั้นสายคีโตทานได้นะครับ
Edam cheese ของฟิโก้อ่าเป็นชีสก้อนนะดูที่ชื่อเป็น name cheese ทำมาจากนมที่ผ่านการฆ่าเชื้อ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีเกลือ rennet แล้วก็สีสังเคราะห์แบบนี้ทานได้ครับ Edam cheese ของ M Blanc อันนี้เป็นชีสก้อนใหญ่เลยครับ พอดูที่ชื่อก็อุ๊ยตกกระจายเฮ้ยทำไมมันเป็น processed cheese ทานได้ปะวะ พอดูที่ส่วนผสมก็จะเห็นว่าทำมาจากนม เก้าสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยก็ทำมาจากนมนี่ มีเกลือสีสังเคราะห์ เกลือแคลเซียมคลอไรด์แล้วก็มีสารกันเสีย ไอ เอ็น เอส สองสามห้า นั่นเองครับ พอมีสารกันเสียเนี่ยมันก็เลยทำให้ชีสตัวนี้จะเรียกว่าเป็น processed cheese ก็ได้ครับ เพราะว่านิยามของ processed cheese เนี่ยไม่ได้หมายความแต่ว่าจะต้องเป็นชีสที่แปรรูปอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ มันยังหมายถึงชีสที่มีส่วนผสมอื่นๆนอกจากตัวชีสเองด้วย อย่างสารกันเสียเนี่ยก็จัดว่าเป็นส่วนผสมอื่นๆนอกจากชีสนะครับ เลยทำให้มันอาจถูกเรียกว่าเป็น processed cheese ได้ แต่เจ้า ไอ เอ็น เอส สองสามห้า เนี่ยมันก็คือนาต้าไมซิน ยาต้านเชื้อรานั่นเองครับ โดยยาตัวนี้เขามักจะทาไว้ที่ผิวของชีสไม่ให้เกิดรานะครับ คุณสมบัติของมันก็คือมันจะไม่ซึมเข้าเนื้ออาหาร ไม่เป็นอันตรายอะไรครับ สรุปชีสตัวนี้สายคีโตสามารถทานได้นะครับ Edam cheese ของเมนแลนด์
ตัวนี้ก็มีไขมันน้อยกว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ฮะ
แต่ว่าสายคีโตเราต้องการไขมันนะครับ อันนี้เราก็เลี่ยงครับ
แต่ถ้าจะทานก็ทานได้นะครับ เพียงแต่ว่าไขมันมันจะน้อยเท่านั้นเองครับ คาร์โบไฮเดรตก็ยังต่ำอยู่ดี ที่เว็บไซต์เขาก็จะมีข้อมูลโภชนาการบอกไว้ด้วยครับ
Swiss cheese เป็นชีสสีเหลืองทอง มีรูพรุนที่เกิดจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการบ่มชีสครับ มีความมันนุ่ม สามารถทานเปล่าๆหรือทานคู่กับไวน์ได้เลยครับ หรือจะนำไปประกอบอาหารก็ได้ครับ Swiss cheese slice ของเอ็มบองอ่าทำจากนม มีเกลือแบคทีเรียที่ดี แล้วก็เกลือแคลเซียมคลอไรด์ครับ ชีสแผ่นก็ตัดมาจากชีสก้อน แบบนี้ทานได้ครับ Havarti cheese เป็นชีสที่ทำมาจากนมงัว เนื้อจะมีลักษณะเป็นครีมละลายได้ง่าย รสชาติจะคล้ายๆเนยครับ แต่ว่าจะมีความเปรี้ยวมากกว่า เหมาะกับการอบครับ Havarti cheese สไลด์ของเอ็มบองทำมาจากนม มีเกลือแบคทีเรียที่ดี ทานได้ครับ Cheddar cheese เป็นชีสที่ทำมาจากนมงัว มีรสเค็มนิดๆ จะไม่ยืดเมื่อโดนความร้อนนะครับ
เหมาะที่จะทานกับแซนด์วิช เบอร์เกอร์ หรือว่าทานกับสลัดก็ได้ครับ
Cheddar cheese ของแอโร่ดูชื่อ ลักษณะเป็นก้อน ทำจากนม มีเกลือ rennet lactic culture ก็คือแบคทีเรียที่ใช้หมักชีส แบบนี้ทานได้ครับ Cheddar cheese ของโฮเลกาทำจากนม มีเกลือ แบคทีเรีย แล้วก็เอนไซม์ทานได้ครับ Cheddar cheese ของเมนแลนด์ทำจากนม มีเกลือ ใช้เวลาบ่ม สิบแปด เดือน แบบนี้ทานได้ครับ แถมน้ำตาลแลคโตสก็จะต่ำมากๆด้วยครับ เพราะว่าชีสที่มีการบ่มมากกว่า แปด เดือนขึ้นไปเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วแบคทีเรียในชีสจะเปลี่ยนน้ำตาลแลคโตสเป็นกรดแลคติกจนหมดไปแล้วนะครับ Cheddar cheese ของเมนแลนด์ทำจากนม เกลือเหมือนกันครับ แต่ว่าจะบ่มนานกว่า สอง ปี แบบนี้ทานได้ครับ Cheddar cheese สไลด์ของเอ็มบอง อันนี้ทานได้ครับ Cheddar cheese ของพาวลี่เป็นชีสก้อนทำมาจากนม แล้วก็เกลือครับ
มีสีเข้มเขียนว่า processed cheese ด้วย แสดงว่ามันจะต้องมีส่วนประกอบอื่นๆนอกจากชีสอย่างที่ได้กล่าวไว้นะครับ
เห็นสีเข้มๆแบบนี้ก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ เพราะว่าสีเข้มๆของชีสแบบนี้มันเป็นสีผสมอาหารที่เรียกว่าแอนเนตโต ซึ่งเจ้าแอนเนตโตเนี่ยก็เป็นสารสกัดที่ได้จากเมล็ดของต้นคำแสดนั่นเองครับ
เลยทำให้มันอาจถูกเรียกว่า processed cheese ได้ครับ
ทานได้ครับ Cheddar cheese สไลด์ของเมนแลนด์ อันนี้ก็ทำจากนม เกลือ เป็นชีสแผ่น แต่ว่าเขาก็จะเขียนบอกไว้นะครับว่าตัดมาจากชีสก้อนนะ ทานได้ครับ Brie cheese ตัวนี้ก็ทำมาจากนมงัว เนื้อนิ่ม ปกคลุมไปด้วยสีขาวที่ทานได้นะครับ แล้วก็มีการเติมครีมเพิ่มเข้าไปด้วย บอกเลยว่าทานเปล่าๆก็อร่อยครับ หรือจะทานคู่กับผลไม้ ถั่ว แชมเปญ หรือไวน์ก็ได้ครับ Brie cheese ของคาเทโลทำมาจากนม มีเกลือ งัวกินหญ้าด้วย ทานได้ครับ Brie cheese ของเอ็มบลองทำมาจากนม ทานได้ครับ Camembert cheese ทำจากนมงัว ลักษณะจะคล้ายกับ Brie cheese นะครับ ต่างกันที่ไม่ได้เติมครีมเพิ่มเข้าไปเหมือน Brie cheese นะครับ รสชาติจะออกเค็มๆตัดเปรี้ยวนิดๆครับ นิยมทานกับไวน์แดงหรือผลไม้นะครับ Camembert cheese ของคาเทโลทำจากนม มีเกลือ ทานได้ครับ Camembert cheese ของเอ็มบลองทำจากนม ไม่มีไขมันพืชผสมทานได้ครับ Feta cheese ชีสตัวนี้จะทำมาจากนมแกะครับ มีสีขาว เนื้อนุ่มคล้ายเต้าหู้ รสชาติเค็มอ่อนๆ สามารถใส่ในสลัดหรือนำมาประกอบอาหารทานก็ได้ครับ Feta cheese ของแคโรไลน์ทำจากนมที่ผ่านการฆ่าเชื้อ เกลือ ทานได้ครับ Feta cheese ของโครงการหลวง ดูส่วนประกอบก็จะเห็นว่าทำจากนมควาย นมแพะ
มีไลเปสด้วยครับ ไลเปสตัวนี้ก็จะช่วยให้กลิ่นและรสชาติของชีสดีขึ้นนะครับ มีเกลือ แบคทีเรีย เกลือแคลเซียม แล้วก็ rennet แบบนี้ทานได้ครับ White cheese ของออร่า white cheese ก็จะคล้ายกับ Feta cheese นะครับ เพียงแต่ว่า white cheese เนี่ยจะใช้นมงัว ตัวนี้เขาก็จะแช่ชีสในน้ำเกลือด้วยครับ เพื่อเป็นการถนอมอาหาร ทำจากนม เกลือ แบคทีเรีย rennet ทานได้ครับ Blue cheese ลักษณะเด่นคือจะมีจุดสีฟ้าหรือว่าสีขาวอยู่รอบๆครับ ซึ่งจุดเหล่านี้ก็คือเชื้อราที่ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรนะครับ สามารถทานได้ รสชาติออกเค็มๆ เหมาะกับการทำซอสหรือทานกับไวน์หรือนำไปประกอบอาหารต่างๆครับ ดานาบูก็จัดว่าเป็น blue cheese ชนิดหนึ่งครับ อันนี้เป็นดานาบูของเอ็มบลองทำจากนม มีเกลือ แบคทีเรีย แบบนี้ทานได้ครับ ดานาบูของแกนออลักษณะเป็นก้อน ทำมาจากนม หมักด้วยแบคทีเรีย ใส่เกลือเลนเนต ไม่มีน้ำมันพืช ทานได้ครับ
Cottage cheese ชีสตัวนี้จะผลิตได้ทั้งจากนมไขมันเต็มหรือว่านมขาดมันเนยก็ได้ครับ
เป็นชีสที่ไม่ได้ผ่านการบ่มจึงมีเนื้อที่นิ่มกลิ่นไม่แรงมาก เหมาะสำหรับทำน้ำสลัดหรือว่าทานคู่กับผลไม้ก็ได้ครับ
Cottage cheese ของออริตัวนี้ก็จะทำมาจากนมขาดมันเนย เห็นแบบนี้เราก็ควรเลี่ยงครับ พอมาดูที่ข้อมูลโภชนาการเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีไขมันต่ำแต่ว่าคาร์โบไฮเดรตสูงพอสมควรเลย
เอ่อจะทานก็ต้องคำนวณคาร์โบไฮเดรตดีๆนะครับ
มักกะโปนชีสตัวนี้จะต่างกับชีสทั่วไปนะครับ ก็คือมักกะโปนเนี่ยจะทำมาจากครีม ไม่ได้ทำมาจากนมเหมือนกับชีสตัวอื่น แล้วก็ไม่ได้ใช้เอนไซม์เรนเนตในการจับตัวเป็นก้อนด้วยครับ แต่จะเป็นการเติมกรดลงไปเพื่อให้จับตัวกันเป็นก้อนแทนครับ มักกะโปนนั้นจะมีรสชาติหวานของนม นิยมนำไปใช้ทำพวกทีรามิสุหรือขนมที่อยากให้เป็นเนื้อครีม แต่ไม่อยากให้ครีมไปกลบรสชาติอื่นๆนะครับ มักกะโปนของตาตัว ดูชื่อเขาก็จะบอกเลยว่าเป็นครีมแท้นะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็จะเป็นวัตถุเจือปนอาหาร ไอ เอ็น เอส หนึ่งสี่สี่สอง ก็คือ Modified Starch เป็นแป้งดัดแปลงครับ ใส่เพื่อเพิ่มความข้นเหนียว ไอ เอ็น เอส สามสามศูนย์ ก็คือกรดซิตริกแอซิดพบได้ในผลไม้นะครับ
แล้วก็ ไอ เอ็น เอส สี่ศูนย์เจ็ด คาราจีแนน เป็นสารสกัดจากสาหร่ายแดง ช่วยทำให้ครีมมีความเหนียวขึ้นนะครับ ถึงจะมีการใส่แป้งลงไปด้วย แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ เพราะว่าใส่เพื่อเพิ่มความข้นเหนียวเฉยๆ ทานได้ครับ แต่ก็ต้องคำนวณคาร์โบไฮเดรตดีๆด้วยนะครับ เขาก็จะมีข้อมูลโภชนาการบอกไว้ด้วย มักกะโปนของแอโร่ดูส่วนผสมก็จะเห็นว่าทำมาจากครีมสด นมโค นมผง แล้วก็ใส่สารทำให้คงตัวต่างๆ ทานได้ครับ
Grana Padano cheese เป็นชีสอิตาลี เนื้อสัมผัสกรุบกรอบ ให้รสหวาน นิยมนำไปทำพาสต้า ซุป และขนมต่างๆครับ Grana Padano cheese ของเซนิติ ทำมาจากนม เกลือ เรนเนต ทานได้ครับ ครีมชีสก็คือชีสที่ทำมาจากนมนี่แหละครับ แล้วก็มีการเติมครีมสดเพิ่มเข้าไปภายหลัง โดยไม่ได้ผ่านการบ่ม จะมีรสเปรี้ยวอ่อนๆ เค็มนิดๆ มีกลิ่นนม เหมาะกับการทำเค้กหรือขนมต่างๆครับ ครีมชีสของแคโรไลน์ก็ทำมาจากนมและครีมที่ผ่านการฆ่าเชื้อ มีเกลือ น้ำตาล แล้วก็เวย์ อันนี้ก็ทานได้อยู่นะครับ มีการใส่น้ำตาลด้วย แต่ว่าปริมาณไม่มากเท่าไหร่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เอง แต่ถ้าใครเคร่งมากๆก็สามารถเลี่ยงได้นะครับครีมชีสของพอลลี่ทำมาจากครีมและนม แบคทีเรีย เกลือ แบบนี้ทานได้ครับ soft cream cheese ของฟิลาเดลเฟียทำมาจากนมและครีมที่ผ่านการฆ่าเชื้อ มีไขมันนม เวย์โปรตีน สารทำให้คงตัว ก็ทานได้นะครับ แต่ก็ต้องระวัง carb หน่อยนะฮะเพราะช้อนโต๊ะหนึ่งมี carb สองนะครับ
ครีมชีสของฟิลาเดลเฟียก็ทำมาจากนมกับครีม ไขมันนม เกลือ ทานได้ครับ ครีมชีสของ Aura Herb and Spice ดูแล้วก็น่าจะทานได้นะครับ เพราะว่าแค่ใส่เครื่องเทศต่างๆเอง มาดูที่ส่วนผสมก็จะเห็นว่าทำมาจาก buttermilk แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครีม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นแบบนี้ก็ควรเลี่ยงครับ เพราะว่า buttermilk จะมีไขมันที่ต่ำและน้ำตาลสูงครับ Processed cheese ก็เป็นชีสที่ผ่านกระบวนการแปรรูป อันนี้สายคีโตเราก็ไม่ควรทานนะครับ พวก Processed cheese ก็ให้เราสังเกตที่ชื่อเลยครับ เขาก็จะเขียนบอกเลยว่าเป็น Processed cheese แบบนี้ครับ พอดูที่ส่วนผสมเราก็จะเห็นว่ามีส่วนผสมอื่นๆที่ไม่ใช่นม เกลือ แบคทีเรีย หรือ rennet อยู่ด้วยครับ Shredded หรือว่า Grated cheese ก็คือชีสขูดหรือชีสผง อันนี้ก็ให้เราเลี่ยงครับ เพราะว่าชีสพวกนี้จะมีการเติมแป้งลงไปเพื่อไม่ให้ชีสติดกันครับ ก็ให้เราสังเกตที่ชื่อของชีสเลยครับ จะมีคำว่า Shredded หรือ Grated เห็นแบบนี้ก็เลี่ยงครับ ชีสที่ผสมน้ำมันพืช บางทีเราเห็นเป็นชีสก้อนเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะทานได้หมดนะครับ อย่าลืมดูที่ส่วนผสมของชีสด้วย ชีสก้อนบางตัวก็ผสมน้ำมันพืชด้วยครับ บล็อกพิซซ่าท็อปปิ้งชีสของโฮเลกาครับ ดูภายนอกเป็นชีสก้อนน่าจะทานได้ใช่ไหมครับ แต่เมื่อดูที่ส่วนผสมแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ามีน้ำมันปาล์ม ยี่สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เราก็ควรเลี่ยงครับ สรุปวิธีการสังเกตหรือเลือกซื้อชีสนะครับ หนึ่ง ดูลักษณะภายนอกก่อนว่าเป็นชีสขูดหรือชีสผงหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็ไปข้อสองครับ สอง ดูที่ชื่อแพ็กเกจของชีสว่าเป็น processed cheese หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็ไปข้อสามครับ สาม ดูส่วนผสมว่าทำมาจากนมหรือครีมจริงไหม ถ้าใช่ก็ไปข้อสี่ ชีสนั้นมีการลดไขมันไหม นมที่ใช้ทำชีสเป็นนมขาดมันเนยหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็ไปข้อห้าครับ มีส่วนผสมของน้ำมันพืชไหม ถ้าผ่านห้าข้อก็โอเคแล้วครับ อันนี้มันก็เป็นวิธีดูเหมือนกับห้าข้อตอนแรกที่ได้กล่าวไว้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการนำวิธีการเลือกชีสทั้งห้าข้อนี้มาลองเลือกชีสกันดู อาจจะไม่ได้เลือกชีสให้ดูกันทุกตัวนะครับ แต่วิธีเลือกมันก็จะคล้ายๆกันนะครับ ในตอนหน้า Healthy โฟร์ เราจะพาเพื่อนๆไปเลือกครีมกันต่อครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ